สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีจะพามาชิมไอติมตัวนี้เป็นไอติมวอลในตำนาน อันนี้ได้มาจากเซเว่นราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ผลิตจากประเทศโปรตุเกสด้วยนะ
มันเป็นของนำเข้า
นำเข้าจากโปรตุเกส น้ำหนัก สามร้อยยี่สิบ กรัม เอาแค่นี้ละกัน แกะเลย บรรจุ อันนี้ต้องซื้อจากเซเว่นต่างจังหวัดด้วยนะ เซเว่นกรุงเทพหาไม่ได้
ต้องใส่จานหรือเปล่า
เออว่ะ มีจานไหม คือแบบมันมาอย่างนี้เหรอ
อ้าวมันไม่มี
มันมีกระดาษ
รองอะไรให้เลยเหรอวะมันมีกระดาษรองอยู่แผ่นหนึ่งเว้ยใช่ป่ะเป็นกระดาษแข็งๆรองตูด
ใช่ ถ้าเกิด
ตอนเด็กๆถ้าจำได้
ถ้าเกิดเปิดผิดด้านก็จะเฟล จะเฟลตอนนี้แหละ ไม่
อืมทำไมช้อนเก็บ
ขนาดก็ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบเซน ยี่สิบห้าเซนเดี๋ยวเราจะมาลองตัดดู ว่ามันเป็นตัดแล้วก็ลองชิมแค่นี้ เพราะว่ามันแพงเราต้องกินหลายๆมื้อ ว้าว เพื่ออะไรอ่ะ
แล้วยังไงกินยังไงอะช้อนตักไง
ยากจังวะ
เฮ้ยเอาช้อนส้อมจิ้ม
กินก็ลำบาก ได้เหรอ <laughs> นี่คือการชิมไอติมแบบใหม่ เป็นเนื้อไอติมเหรอ อือหือ
มันมีมีติมอย่างเดียวเลยเหรอ
ไอติมอย่างเดียว แล้วก็แทรกด้วยช็อกโกแลต ที่หน้าตามันเหมือน เหมือนช็อกโกแลตที่
ที่เขาโรยไอติมรถเข็นปะวะแข็งแข็ง
เออว่ะ ไอติมไผ่ทอง
ช็อกโกแลตแข็งแข็งที่เอามาราดไอติมไผ่ทอง
อร่อยตรงไหนวะ
เราต้องลองชิมบ้างสิ เรากับนักเก็ต
มันก็เหมือนไอติม ไอติมวอลโคนอะแต่เอามาทำเป็นแบบอย่างเงี้ย แล้วก็มีแผ่น
ไม่ใช่แล้วแค่จิ้มก็จิ้มไม่ขึ้นแล้ว จิ้มเงี้ย
เออ อ้าว
อะไร
เฟล
เปล่า
มันก็มีแผ่นอันเนี้ยที่มันเหมือนโรยอยู่บนโคนอะ
ข้าจำรสชาติตอนเด็กไม่ได้แล้ว
ตอนเด็กเด็กมากเลยนะ
ต้องเด็กเขาว่ามันน่าจะอร่อยกว่านี้
มันอร่อยเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีไอติมที่อร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ไอติมมัน
อืม
มันอร่อยวันเนี้ย
เหมือนไอติมโลตัสเลยเว้ย
เฉย
ไอติมวานิลาโลตัสอะไอกระปุกละยี่สิบเจ็ดบาท
ๆมันคือรสอะไรวะ มันจะหวานมันก็ไม่หวาน อืม
ไอช็อกโกแลตนี่มันไม่หวานเลยนะ
มันก็ไม่
ช็อกโกแลตคือจืดมาก
มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นอ่ะ กินเพื่ออะไร เพื่อไม่ตกเทรนด์ ความหรูหรา ไม่รู้ค่ะ ใครที่ยัง ไม่เจอ ก็ ไม่ต้องตามหาขนาดนั้นก็ได้
นะ
มันก็เฉยๆอ่ะ
เท่าไหร่นะ ร้อยแค่
ร้อยห้าสิบเก้า
โอ้ เดี๋ยวคุยให้
เออว่ะ
ร้อยเก้าเก้าอ่ะ
เดลี่ควีน เดลี่ควีนอร่อยกว่านี้ป่ะวะ
อร่อยกว่า แค่รสไอติมมันก็ กินขาดไอติมมันเป็น soft serve มันนิ่มกว่านี้นี่ยังจิ้มไม่ขึ้น
แล้วเราจะเก็บยังไงอ่ะ
แค่เข้าเรือน
อืม
ได้ปะวะ
ใส่ ใส่ซองคืนเหรอ
ใส่ได้ปะ
ก่อน
แล้วก็ยัดไปในตู้แช่
เราต้องเก็บไว้ให้ คนที่เหลือได้ลองชิม ใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ แช่ไปแบบนี้ก่อนได้ไหม
อืม มีอะไรคุมอ่ะ
ถุง กินก็ยากแล้วนะ เก็บก็ยาก มันต้องกินให้หมดภายในคราเดียว
แช่
สรุปนะคะ รสชาติมันก็
เอาถ้วยมาด้วย
เฉยๆ
ถ้วยมา วางถ้วย
รสชาติก็เฉยๆ ไม่หวานมาก ไอตัวช็อกโกแลตก็ ไม่ได้มีความ dark เท่าไหร่นะ
มันไม่ dark เลย เหมือนช็อกโกแลตมาเลเซีย ไอช็อกโกแลตเหรียญเหรียญที่มันมาซื้อมาจากมาเลเซีย มันมันมัน
มันก็เฉยๆ มันก็รสชาติไอติมวอล
ช็อกโกแลตที่งาน
รุ่นอื่นๆแหละ แต่มันเอามาทำทรงแบบหรูหราเท่านั้นเอง ใครที่ อยากลิ้มลองก็ไปตามหากันได้นะคะ เซเว่น ไม่มี เอออาจจะหาไม่ได้ทุกสาขานะ ต้องไปเสี่ยงดวงเอานะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาท แล้วครั้งหน้าบี้จะพามาชิมอะไร อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย